Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สวัสดีชาวรถทุกคนครับ วันนี้เรามากับ Subaru BRZ 2.4 Boxer คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูว่าคันนี้มีอะไรมั่ง เริ่มจากด้านท้ายครับ คันนี้จะบอกว่าเป็นรถที่ผมชอบด้านท้ายมากกว่าด้านหน้า เพราะว่ามีความเป็นสปอร์ต coupe อะสวย การออกแบบคือลาดลงมาอย่างนี้ ตั้งแต่ด้านบนเนี่ยที่เป็นเสาอากาศครีบฉลาม แล้วก็กระจกลาดท้าย ตรงเนี้ยมันมีสปอยเลอร์ชิ้นใหญ่เป็นตูดเป็ดขึ้นมา แล้วก็จะมีไฟท้ายตรงนี้ครับ เป็นไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้มีกล้องถอยมาให้ แล้วก็ปุ่มอันนี้เล็กๆ จะเป็นลูกยางเนี่ย มันจะเป็นปุ่มเปิดฝาท้ายครับ โลโก้ซูบารุอันเนี้ยมันมี detail ข้างในนะ ไม่ใช่แบบเป็นแบบเกลี้ยงๆฟ้าๆโลโก้ซูบารุฝั่งซ้ายครับ แล้วก็ BRZ อยู่ฝั่งขวา ไฟท้ายเขาออกแบบแบบว่าที่มันเป็นมิติยื่นออกมาอย่างเงี้ย แล้วมันจะเป็นระบบ LED ทั้งหมดเลยทั้งตัวของไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยครับ ชุดกันชนท้ายครับ ออกแบบมาสวยมาก มีความเป็นสปอร์ตมากๆ แต่ที่ไม่มีคือเซ็นเซอร์ครับ คันนี้ที่เป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยไม่มีเซ็นเซอร์ทั้งหน้าทั้งหลังเลย แต่ว่าโอเคมีกล้องถอยตรงนี้มาให้ ที่ชอบมากๆเลยของคันนี้คือนี่ ถ้อยเสียเป็นทรงกลมคู่ครับ ซ้ายกับขวาออกมาแบบสวยมาก แล้วก็ใหญ่ดี ซุ้มเสียงให้ออกมาก็คือแบบว่าทุ้มครับ เพราะดีครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีตัวของไฟตัดหมอกด้านหลังมาให้ด้วย คันนี้ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งหลังขวาครับ ถ้าปลดล็อกอยู่เราก็กดอย่างนี้ได้เลย เปิดขึ้นมา คันนี้เป็นถังเบนซินความจุของเขาคือ 50 ลิตรครับ ใต้ฝาถังน้ำมัน บอกก่อนว่าทรงของฝาถังน้ำมันคันนี้สวย ที่ชอบอย่างหนึ่งของ Subaru คือลายเส้นครับ เขาจะเป็น curve ที่มันล้อกัน มันเกี่ยวเนื่องกันทั้งตัวไฟ ตัวกันชนท้าย แล้วก็ตัวขอบอันนี้ คลิปนี้คืออะไร อันเนี้ยคือปีกที่เอาไว้ควบคุมกระแสลมครับทำให้รถคันนี้ aerodynamic อะคือแบบดีมากๆ ล้อครับ คันนี้ทั้ง 4 ล้อจะเป็นล้อไซส์ 18 นิ้วนะ ก้านจะเป็นก้านที่สีเทาเข้มเข้มๆเลย แล้วก็รัดมากับยาง 215 40 R18 ครับ ถามว่าสวยไหม กลางๆ คือเสียดายนิดนึง รถอะออกแบบมาสวยมาก แต่ว่าล้อรู้สึกว่าธรรมดาไปนิดนึง แต่ว่าสีสวยครับ ไล่ต่อมาที่ชายข้าง ที่ผมบอกว่าชอบเส้นสายของซูบารุอะเส้นนี้มันล้อกันกับของตัวของกันชนหลัง แล้วก็ลากลงมา แล้วก็ด้านข้างสปอยเลอร์ตัวนี้ปีกอะเขายื่นออกมา ฉะนั้นรถคันนี้จะมีมิติตัวถังที่แบบว่าเหมือนมันวายออกมา ชอบตรงนี้ แล้วก็ประตูครับ จะเป็น curve มาแบบนี้ ถ้ามีกุญแจอยู่กับตัว ซึ่งกุญแจของซูบารุหน้าตาเขาเป็นแบบนี้ ปุ่มโลโก้เขาตรงกลางก็คือกดเพื่อปลดล็อกครับ หรือถ้ามีกุญแจอยู่กับตัว จับที่มือจับเนี่ยเปิดได้เลย ประตูครับ กระจกจะเป็นแบบไร้ขอบแบบนี้ แล้วทรงประตูก็จะแบบโค้งสวยๆอย่างเงี้ยชอบมาก กระจกมองข้างครับ ทรงสปอร์ตมากเลย มันจะแบบเรียวโค้งมาแบบนี้ สวยครับ แล้วก็แขนนี่ตั้งขึ้นมารับอ่ะ มันดูแบบเท่มาก แต่ว่าไม่ได้มีตัวของไฟเลี้ยวด้านข้างนะ เพราะว่าไฟเลี้ยวอ่ะเขาจะอยู่ตรงซุ้มล้อหน้าละ มันเท่กว่ากันอยู่บนนี้อีก แล้วก็ตรงนี้ครับ เม็ดเล็กๆที่เห็นข้างๆเนี้ย มันจะเป็นเม็ดที่เวลาเราเปลี่ยนเลนอ่ะ แล้วถ้ามันมุมบอดใช่ไหมตรงเนี้ยเขาจะยิงเข้ามาให้เราเห็นแบบชัดๆเลยครับ แล้วก็ครีบด้านข้าง อันเนี้ยมันไม่ใช่แค่ของตกแต่งที่ดูสปอร์ตนะ แต่มันเป็นช่องระบายจริงๆ ก็คือลมอ่ะมันจะเลี่ยงมาตรงนี้ออกที่ตัวถังด้านข้าง คันนี้ aerodynamic คือแบบดีมากครับ ซุ้มล้อหน้าก็อย่างที่บอกจะเป็น 18 ไซส์เท่ากันกับตัวข้างหลัง ชอบ curve เนี้ยโค้งมาแบบสวยมาก แล้วก็รัดมากับยาง 215 40 R18 เหมือนกันครับ แล้วคันนี้จะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ก็ Subaru BRZ จะเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะ ด้านข้างของกันชนหน้าครับ จะมีแถบตรงนี้ นี่แหละจะเป็นที่อยู่ของไฟเลี้ยว คือมันสวยมันเท่ตรงเนี้ย ด้านหน้าครับ จะเป็นกระโปรงแบบลาดลงมาเลยนะ เป็นสไตล์แบบสปอร์ต coupe แล้วก็อย่างที่บอกครับโลโก้ซูบารุคันนี้มันจะเป็น detail ข้างในไม่ใช่สีฟ้าเรียบๆละ ไฟหน้าครับโฉบเฉี่ยวมาก มีความเป็นแบบรถสปอร์ต coupe มากๆ แล้วก็จะเป็น LED ทั้งระบบครับ มีตัวที่ฉีดน้ำล้างไฟตรงนี้มาให้ แต่กันชนหน้าทั้งหมดทั้งชิ้นเนี่ยไม่มีเซ็นเซอร์เลยนะ ไม่มีกล้องหน้าด้วย ไม่มีเซ็นเซอร์หน้าด้วย ชิ้นล่างครับ จะมีการตัดสีดำด้านมาทำให้คันนี้มันดูดุดันขึ้น แล้วก็ครีบระบายด้านข้างเนี่ยเป็นครีบจริงนะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ คันนี้เปิดฝาขึ้นมาข้างหน้าค่อนข้างร้อนนะ ร้อนแบบร้อนจริงๆอ่ะ ร้อนมาก ร้อนมือสุดๆ ไม่มีโช้คครับ เอาไอ้นี่ค้ำเอง นี่แหละ ที่มันเดือดอ่ะคันนี้เป็นเครื่อง boxer 4 สูบ 2.4 ลิตรครับ ก็คือเป็นสูบนอนนะ แต่อยากให้ดูตรงนี้ มันมีโลโก้ Subaru Boxer D4S แล้วก็ Toyota ก็คือคันนี้ Subaru พัฒนาร่วมกับ Toyota ครับ ก็คือของ Subaru ก็จะเป็น BRZ นะ ส่วน Toyota ก็จะเป็น Toyota gr86 ครับ แล้วก็คันนี้จะมากับเครื่อง 2.4 ลิตร พิกัดของเขาจริงๆ ก็คือ 2,387 ซีซี แล้วก็จับคู่มากับเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะครับ กำลังที่ได้มาเนี่ยคือ 237 แรงม้า กับแรงบิด 210 นิวตันเมตร แล้วก็คันนี้0ถึง100เขาเคลมที่ 6.3 วิ ถามว่าได้ไหม ถ้ากระชากเกียร์เข้าถูกๆอ่ะมันก็ได้ครับ แล้วก็คันนี้ครับ top speed ของเขาอยู่ที่ 226 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะสูงกว่าตัวเกียร์ auto นะ คันนั้นจะได้แค่ 216 ครับ มิติตัวถัง กว้าง 1,775 มิลลิเมตร ยาว 4,265 มิลลิเมตร สูง 1,310 มิลลิเมตร และมีความยาวฐานล้อ 2,575 มิลลิเมตร มาดูภายใน Subaru BRZ 2.4 Boxer กันครับ ก็คันนี้ข้างในจะบอกว่าการตกแต่งค่อนข้างจะเข้มขรึม ออกโทนดำเลย แล้วก็คอนโซลด้านบนกับตัวแผงประตูอ่ะเขาจะมีตัวหนังกลับเป็นวัสดุตัดมาให้ ก็ให้ความรู้สึกที่มันสปอร์ต แต่มันก็มีความแบบหรูหราปนอยู่ แล้วก็ตัวพวงมาลัยครับ พวงมาลัยจะเป็นทรงกลมกลมดิกเลย อย่างที่ผมเคยบอกเนาะซูบารุพวงมาลัยเขาจะมีความกลม แล้วก็มีเอกลักษณ์ของเขาเองมากๆ แต่ความเอกลักษณ์ของซูบารุมันมีโตโยต้าปนมาก็คือตรงนี้ครับ ตัวของ Cruise Control ตรงนี้เป็นก้านที่แบบอันนี้คือรู้เลยว่าพัฒนาร่วมกับโตโยต้าเพราะว่าเอามาทั้งก้อนเลย และคันนี้ครับก็จะมีแป้นควบคุมอยู่เล็กๆจะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นเรื่องของจอข้อมูลซึ่งจอข้อมูลคันนี้จะบอกว่าจะเป็นขนาดที่พอดีสายตาแล้วมันก็เป็นจอ TFT LCD ก็เป็นขนาด7นิ้วครับข้อมูลที่บอกมาก็คือแบบค่อนข้างจะครบถ้วนชัดเจนดี Subaru ครับก้านไฟเลี้ยวไฟหน้าจะอยู่ฝั่งซ้ายมือแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยอยู่ฝั่งขวาฉะนั้นพอคันนี้เป็นตัวของเกียร์ธรรมดาเราก็จะวุ่นวายกับมือซ้ายเป็นหลักเลยเพราะว่าทั้งตัวเกียร์แล้วก็ตัวคันของไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ฝั่งซ้าย เมื่อกี้พูดถึงจอนี้ใช่ไหมมาตรงจอกลางบ้างจอกลางของคันนี้ส่วนตัวนะผมว่าเล็กไปหน่อยมันเป็นจอขนาด8นิ้วครับแต่เรื่องของการสัมผัสตั้งค่าอะไรต่างๆก็คือง่ายแล้วมันก็จะแบบดูน่ารักหน่อยจะมีปุ่มที่ไม่ใช่สัมผัสเนี่ยอยู่ด้านข้างประกบมาให้ตัวของลูกบิดเรื่องของเสียงแล้วก็เปลี่ยน track ก็น่ารักดีครับกลมๆเล็กๆช่องแอร์ของคันนี้เขาจะมีทั้งตรงกลางที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแล้วก็จะประกบซ้ายกับขวาเนี่ยเป็นแบบกลมๆมันก็ดูสปอร์ตดี ชอบตรงนี้ครับแผงตรงกลางอ่ะเป็นส่วนข้างในที่ผมชอบสุดละออกแบบมาคือสวยมากตัวแอร์ครับจะเป็นดิจิตอล3วงถามว่าทำไงง่ายมากเลยเนี่ยบิดฝั่งซ้ายแอร์มันแยกโซนซ้ายกับขวาไง ซ้ายจะเอาหนาวเอาร้อนยังไงก็บิดอย่างนี้ตรงกลางจะเป็นช่องเพิ่มแรงลมลดแรงลมครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นของคนนั่งขับฝั่งขวาแล้วก็อันนี้ครับปุ่ม Engine Start Stop คือคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาใช่ไหมการ start เครื่องยนต์เนี่ยก็คือเราต้องเหยียบคลัตช์กับตัวของเบรกเนี่ยพร้อมกันแล้วก็กดปุ่มครับก็จะหึ่มขึ้นมาเสียงท่อก็จะมีแบบ คือมีความ ทุ้มอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้ก้าวร้าวอะไรมากฟังแล้วมันแบบละมุนหูดีแผงด้านล่างครับ5ก้านนี้ออกแบบมาแบบสปอร์ตมากแล้วก็เนี่ยจะเป็นเรื่องของการ sync เรื่องอุณหภูมิซ้ายขวาอันนี้ก็คือต้องการอากาศหมุนเวียนของรถไหมอันนี้จะเป็นโหมดคืออะไรโหมดของการที่ลมอาจจะออกข้างบนหรือตรงเท้าหรือว่าทั้งสองอันอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของไล่ฝ้าหน้าหลังครับ เกียร์ครับคันนี้คันเกียร์สวยมากจะเป็นเกียร์ธรรมดา6จังหวะนะแล้วก็จะมีเกียร์ถอยหลังถามว่าถอยหลังเข้ายังไงตัว R มันอยู่ซ้ายบนแล้วแหละแต่ว่าเราต้องทำงี้ครับ ยกนี้ก่อน แล้วก็ดันเข้าไปอย่างนี้ ก็คือเอานิ้วอ่ะคนถามว่าเฮ้ยจับไงให้มันถนัดก็2นิ้วนี้ก็ได้ตรงกลางนิ้วกลางกับนิ้วนางข้างบนนิ้วโป้งกดยกขึ้นครับแล้วก็เหยียบคลัตช์ปุ๊บเข้าไปแบบนี้ แล้วที่ชอบครับของคันนี้อย่างหนึ่งคือนี่เลยเบรกมือไม่ต้องถามหาเบรกมือไฟฟ้านะขับรถแบบนี้ต้องแบบนี้ครับ และ3ปุ่มตรงกลางครับจะเป็นเรื่องของ Traction Control ในการเปิดหรือปิดแล้วอันนี้เป็นปุ่มที่เข้าโหมด track ครับก็คือใครอยากจะสนุกกับมันแบบเต็มที่แบบสลิปเลยนะก็เล่นได้เลยตรงนี้ตรงกลางอะไรหายไปมันจะมีอยู่ในคันที่เป็นตัวเกียร์ auto ครับจะเป็นโหมด snow นะก็ถามว่าจำเป็นไหมไม่อะเราไม่มี snow ให้เล่นตรงนี้ ตรงเนี้ยอย่าเรียกว่าที่เท้าแขนเลยคือมันความสูงอ่ะมันเตี้ยเกินไปมันไม่ได้สูงขึ้นมาแบบให้เราเท้าแขนแต่ว่าจะเป็นที่อยู่ของช่องเก็บของครับ ก็ข้างในก็จะเป็น ที่อยู่ของที่เสียบหูฟังนะครับแล้วก็มี USB Type A 2 ช่อง ใครที่ฟังเพลงจากทำใดก็ยังสามารถเสียบฟังได้ แต่ก็มีช่องเสียบน้ำ2ช่องเอ้ยลึกนะ ก็สามารถเก็บตรงนี้ได้ ข้างบนครับ ที่บังแดดจะมีกระจกสองหน้ากับไฟส่องสว่างมาให้ เดี๋ยวขอดูฝั่งซ้ายก่อนว่ามีไหม ฝั่งซ้ายโอเคมีไฟส่องสว่างมาครบครับทั้งสองข้างเลย กระจกมองหลังครับ ทรงจะออกเป็นยาวๆนะทำให้เราสามารถมองข้างหลังเนี่ยชัดมากขึ้นครับ เพราะว่าคันนี้จะเป็น coupe ใช่ไหมมันจะ slope ลงมา มันจะตีบๆหน่อย แต่ว่าพอตรงเนี้ยมันดีเลย เบาะครับ เบาะคันนี้จะออกแบบมาโอบกระชับ เนี่ยปีกตรงนี้คือแบบว่าเข้ารูปมาก คือเป็นรถที่ขับสนุกแล้วก็นั่งมันก็กระชับ แล้วก็จะมีตัดขอบแดงนี้มาครับ หนังจะเป็นเหมือนหนังกลับมา feeling ของการนั่งการขับขี่คันนี้ดีมาก ข้างหลังจริงๆมันมีที่นั่ง เพราะว่าคันนี้เป็น coupe เป็นสปอร์ตแบบ2+2 แต่จริงๆนะ มันนั่งจริงอะแค่2คน เดี๋ยวลองไปนั่งหลังให้ดู คันนี้ครับ เบาะเป็น manual หมดเลยนะถ้าสมมุติว่าเราไม่ปรับอะไรเลยของคนขับข้างหน้า เราปีนขึ้นมานั่งข้างหลัง ถามว่านั่งได้ไหม ขาติด เนี่ยขาติดจริงๆเอาลงไม่ได้ แล้วก็ผมสูง 168 นะ ถามว่าหัวติดไหม เนี่ยนิดนึงก็ยังเหลืออยู่แค่นี้ แต่มันนั่งจริงๆไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราดึงกลับมาแล้วอ่ะ อันเนี้ยมันก็ติดขาเราอยู่ดี เอาลงไม่ได้ครับ ออกละ 2,699,000 บาท คือราคาค่าตัวของ Subaru BRZ ที่เป็นตัวเกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณ Subaru Thailand แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคน ใครยังไม่กด Subscribe กดให้ด้วยนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.